สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook.com/bigglivebox และเว็บไซต์ ITCOOLGANG ครับ วันนี้ Preview สั้นๆ กับการ unbox มือถือเครื่องนี้ครับ Infinix Zero 5G 2023 มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังจะเปิดตัวในประเทศไทยอย่างเป็นทางการอีกไม่นานหลังจากนี้นะครับ ก็คือเปิดตัววันที่ 7 ธันวาคมนี้นั่นเองครับ มาดูกันว่ากับมือถือรุ่นนี้ที่ตอนนี้ผมยังไม่ทราบราคาอย่างเป็นทางการนะครับ ว่ามันเท่าไหร่ จะมีอุปกรณ์อะไรในกล่องบ้าง และความรู้สึกแรกที่ได้สัมผัสมือถือรุ่นนี้ มันจะเป็นอย่างไร พร้อมแล้วรับชมได้เลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาแกะกล่องกันนะครับสำหรับ Infinix Zero 5G รุ่นปี 2023 นะครับ ตัวนี้ก็จะมีความจำนะครับ 256 GB มีแรมนะครับ8บวก5ก็จะเป็น 13 พร้อมกับ MediaTek Dimensity 1080 รองรับ 5G นะครับ แล้วก็ เฮ้ย Hi-Res Audio ด้วยเหรอ สุดยอดอะแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นสเปคตัวเครื่องนะครับ พร้อมกับนี่แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับกำลังชาร์จไฟ 33 วัตต์ อ่ะ เรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งขอบอกว่าลักษณะกล่องก็จะคล้ายๆกับตระกูล Zero แล้วก็ตัวของ โน้ตรุ่นใหม่ๆนะครับ มันก็จะเป็นกล่องทรงยาวแบบนี้ ตัวเครื่องนะครับก็จะอยู่ข้างในนี้นะครับ พร้อมกับตัวซีลตัวเครื่องที่ได้รับมาเป็นสีขาวนะครับ สวยงาม แล้วก็ตัวข้างในกล่องนะครับ ก็จะเปิดทางด้านนี้ ดึง อันนี้นะครับก็จะมีที่ชาร์จนะครับเป็นUSB Type C นะครับ to นี่ Type A หัวสีส้มนะครับ ถ้าใครใช้อยู่สามารถใช้ด้วยกันได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวของที่ชาร์จนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับกำลังของมันอยู่ที่ 33 วัตต์นะครับ อาจจะไม่ได้เร็วปรูดปราดเหมือนกับทางของรุ่นที่ Review ไปก่อนอันนี้ก็คือ Zero 20 5G นะครับ แล้วเคสกับตัวนี้ก็คือคู่มือมันอยู่ไหน อยู่ในนี้ครับ ถูกเก็บไว้อย่างดี นี่ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ ของที่ให้นะครับ มีเข็มจิ้มชาร์จไซซิม มีตัวของ X Club ที่จะเปิดตัวในประเทศไทยเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นคู่มือแล้วก็ใบรับประกันต่างๆนะครับ พร้อมกับ แน่นอนเคสใสนะครับที่ออกแบบให้มันหุ้มกับเครื่องได้พอดีนะครับ แต่เคสใสนั้นค่อนข้างจะให้ความยืดหยุ่นพอสมควร นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับ กล่องที่ให้มาก็จะมีราวๆนี้ครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ได้แกะกล่องไปเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เครื่องก็อยู่ในมือผมนะครับ โดยเครื่องนั้นเป็นสีขาวนะครับ ลักษณะแบบนี้ แน่นอนครับว่าการออกแบบของในครั้งนี้ตัว Infinix นั้นค่อนข้างที่จะใส่ใจในเรื่องของ Quality ในการออกแบบเยอะพอสมควรนะครับ เพราะด้านหลังนั้นนะเป็นแบบกระจกเหมือนกับ Polycarbonate เลยนะฮะ รู้สึกว่ามันจับแล้วมันให้ความ smooth แล้วก็ดีเนียนกว่าเดิม เยอะพอสมควรเมื่อเทียบกับ Zero 20 ที่เรากำลังจะ Review แบบตัวเต็มที่จะออกในสัปดาห์หน้านี้นะครับ แน่นอนครับว่าการออกแบบที่ตัวเครื่องนั้นค่อนข้างที่จะบางเฉียบนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเก็บรายละเอียดของเครื่องได้เนียนกว่าเดิมทำให้ตัว Infinix นั้นนะ ผมคิดว่าเฮ้ยมันดูดีแล้วก็ น่าใช้มากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นที่ผ่านๆมานะครับ โดยเฉพาะตระกูล Zero ที่ถือว่าเป็นรุ่น Top of the Line ของตัว Infinix เองนะครับ รายละเอียดกล้องนะครับที่เราได้เอาไปทดลองใช้งานกันนะครับ ก็ถือว่าโอเค แบตเตอรี่อึดดีใช้ได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นขุมพลังที่ไม่ได้เป็นตัวท็อปสักเท่าไหร่นะครับ แต่มันก็ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่ค่อนข้างโอเค เพราะว่าในกล่องนี้ก็บอกว่าแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้แบบหมดวันสบายๆ ถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้แบบเล่นเกมโหดอะไรมากมายนัก แต่ถ้าสมมติว่าเป็นสายเล่นเกมเนี่ยอาจจะต้องมีการพกพา power bank ไปด้วยนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปรับชมตัวอย่างเกี่ยวกับภาพที่เราได้จากเครื่องรุ่นนี้กันนะครับ พร้อมกับผมจะบรรยายด้วยว่าภาพที่คุณเห็นนั้นนะ มันเป็นอย่างไรด้วยนะครับ สำหรับในเรื่องของการทดสอบกล้องนะครับ เราก็จะให้คุณดูภาพตัวอย่างดังนี้นะครับ ก็คือจะเป็นเรื่องของการซูมนั่นเองครับ เราสามารถที่จะซูมได้นะครับ ตั้งแต่ 1 ถึง 10 เท่านะครับ รุ่นนี้น่าเสียดายแค่เรื่องเดียวครับ มันไม่ได้ให้ตัวของเลนส์ตัว ที่เป็น Ultra Wide มาให้นะครับ เหมือน Zero 20 4G ที่ได้ Review ไปก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่าการเก็บรายละเอียดของกล้อง 50 ล้านพิกเซลนั้นก็ยังถือว่าทำได้ค่อนข้างดีและคมชัดมากเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซูมแบบดิจิตอลก็ตามแตกน้อยมากครับ แล้วก็ต่อมานั่นก็คือเรื่องของการละลายหลังนะครับ ก็ทำได้ค่อนข้างโอเคนะครับ เพราะว่ามีการใส่ตัวของเลนส์ depth มาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ่ายคนหรือว่าถ่ายแบบซันตาคลอสเป็นตุ๊กตานะครับ ส่วน macro นะครับ ก็เรียกได้ว่าถ่ายได้ค่อนข้างสมจริง แต่ว่าเมื่อเทียบกับเลนส์เวลาเข้าใกล้นั้นน่ะตัวของเลนส์ปกตินั้นจะทำได้สีสันดูสวยงามมากกว่านะครับ แต่ว่ารายละเอียดต่างๆ เมื่อถ้าเทียบกันแล้วหากก็ต้องเข้าใกล้จริงๆ ตัวของเลนส์ macro ก็เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็เท่ากับว่าตัวของซอฟต์แวร์ในการปรับจูนในตัว Infinix Zero 5G 2023 นี้ก็ถือว่าจัดการได้ดีนะครับ นอกจากนี้นะครับยังสามารถแบ่งเป็น layer นะครับแบบนี้ได้ก็คือว่าเราสามารถที่จะถ่ายให้วัตถุด้านหลังนั้นเบลอไปได้นะครับ โดยการแตะแค่ครั้งเดียว ส่วนโหมดกลางคืนนี่มาดูกันนะครับ อันนี้คือถ้าเราเทียบระหว่างโหมดกลางคืนปกติ แล้วก็โหมดกลางคืนที่เป็น แบบมืดจัดๆเลย ก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าในการเก็บรายละเอียดนั้นถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ในที่แสงน้อยไม่ว่าจะเป็นการถ่ายใกล้อย่างเช่นถ่ายกระต่ายแบบนี้ หรือว่าถ่ายเป็นกรุ๊ปอะไรเงี้ยนะครับ หรือเป็นถือการถ่ายน้ำตกอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเก็บรายละเอียดได้สวยอยู่ ส่วนกล้องหน้านะครับก็มีโหมดแบบนี้นะครับ ก็คือถ่ายละลายหลังได้ถ่ายในโหมด แล้วก็ถ่ายปกติได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นแฟลชนะครับ ก็เทียบกันแบบนี้เลย ก็คือจะเห็นได้ชัดว่าถ้าเราเปิดแฟลชจากหน้าจอนั้นอ่ะมันก็จะเนียนกว่านั่นเองครับ
สำหรับวิดีโอของกล้องหลังนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ในการซูมได้นะครับ อันนี้เป็นวิดีโอแบบปกติอยู่นะครับ เราจะซูมโดยการที่เราต้องถ่างนิ้วเข้าไปนะครับ ตอนนี้ระยะอยู่ประมาณ 3 เท่านะครับ ก็จะได้อยู่แบบนี้นะครับ มันสามารถที่จะลากได้สุดๆนะครับ ถึง 10 เท่านะครับ 10 เท่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งถามว่าชัดไหมยังคงชัดอยู่ แต่ว่าถ้าถามว่าระยะที่ผมแนะนำจริง ๆนะครับ เอาสักประมาณ 3-4 เท่าเนี่ยกำลังสวยนะครับ อย่างอันนี้เราสามารถโฟกัสแบบ แล้วก็สามารถที่จะโฟกัสไปถึงตัวของดวงจันทร์ได้นะครับ แล้วก็ในโหมดของตัวซูมนะครับ สามารถที่จะใช้กับตัวของระบบกันสั่นได้พร้อมกันนะครับทำให้ภาพนั้นจะนิ่งมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราไม่เปิดระบบกันสั่นนะครับ ภาพที่ได้นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนจะได้ไกลขึ้นกว่านิดหน่อยนะครับ ก็เนี่ยครับ แต่ว่าข้อเสียนะครับก็คือเนี่ยครับผมพยายามทำให้มันนิ่งแล้ว มันก็ยังสั่นอยู่นะครับ แนะนำว่าถ้าสมมติว่าต้องการซูมเยอะๆเนี่ยเปิดระบบกันสั่นมันจะช่วยได้ค่อนข้างเยอะครับ
นอกจากนี้นะครับในโหมดของระบบการสั่นในการถ่ายวิดีโอปกตินะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าเราสามารถที่จะถือเครื่องนะครับ โดยเหมือนกับการถ่ายด้วย gimbal นะครับเนี่ยครับปิดแล้วก็เปิดนะครับ ภาพออกมานั้นเป็นอย่างไร อันนี้ก็คงจะเห็นได้ชัดเจนนะครับ อันนี้ก็เป็นการถือนะครับ โดยที่เรานั่งมอเตอร์ไซค์อยู่ แต่ว่าอีกโหมดหนึ่งนะครับ ก็คือเราลองถ่ายในรถนะครับ โดยมีการติด car holder ก็คือให้มือถือนั้นอยู่นิ่งตลอดเวลานะครับ เมื่อเปิดระบบการสั่นสังเกตว่าตัวภาพที่โดยรวมจะไม่สั่นนะครับ แต่ว่าถ้าเราปิดขึ้นมา สังเกตว่าภาพนั้นจะกว้างกว่า แต่ว่ามัน crop เข้ามานะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ภาพสั่นไหวนั่นเอง ผมว่ามันก็ดีและมีประสิทธิภาพที่โอเคนะครับ ส่วนในเรื่องการถ่ายเกี่ยวกับขนมวัตถุอะไรต่างๆเนี่ย ก็ถือว่าตัว Infinix Zero 5G 2023 ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายขนมเห็น layer ชัดๆของครัวซอง แล้วก็การถ่ายเป็น layer เค้กนะครับ เป็นชั้นๆเนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเก็บรายละเอียดได้ดี กลางคืนนะครับ ถ้าเราเปิดระบบกันสั่นเนี่ยก็สังเกตว่าจะมี noise เข้ามาอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ต่อให้เราจะปิดแล้วนะครับ ก็ตามเนี่ยมันก็จะมีโผล่มาบ้างนะครับ ก็เป็นเรื่องของตัวรูรับแสงนะครับ ทั้งนั้นเนี่ยเวลาที่เราเก็บรายละเอียดถ้าสมมุติว่าวัตถุนั้นนะมีความสว่างอยู่อย่างเช่นตรงกระต่ายอย่างนี้ หรือว่าจะเป็นดวงจันทร์อย่างเงี้ยถ้าเราทัชดีๆนะครับ มันก็จะไม่เกิดการ flare เกิดขึ้นนะครับ
ก็ถือว่า Infinix เนี่ยมันก็ออกแบบได้ดีในเรื่องของการถ่ายภาพนะครับ ส่วนโหมดอื่นๆก็จะมีเรื่องของtime lapse นะครับ แล้วก็slow motion นะครับ ซึ่ง slow motion นั้นไม่ได้เป็นแบบ super นะครับ ก็เป็นแบบธรรมดาในลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ อย่างไรก็ตามครับ กล้องหน้ามันก็มีดีเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ กล้องหน้ามันทำอะไรได้บ้างครับ
อันนี้นะครับก็คือการทดลองในการใช้กล้องหน้าในการถ่ายของ Infinix Zero 5G 2023 นะครับ โดยมันจะมีโหมดให้เลือกค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะเป็นโหมดแรก อันนี้คือวิดีโอปกตินะครับ ก็ไม่ได้เปิด HDR อะไรเอาไว้ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ มันก็จะมีภาพสั่นไหวเกิดขึ้นนั่นเอง อันที่2นะครับก็คือ HDR นะครับ ก็แน่นอนครับว่าถ้าเราไม่ได้เปิดระบบกันสั่นเนี่ย มันก็จะมีการจับเรื่องของ Dynamic Range ที่ทำให้ในเรื่องของการละลายหลังอะไรพวกนี้ทำสีสันอะไรต่างๆนั้นโอเคนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับการละลายหลัง เพราะละลายหลังนั้นจะเป็นค่า F นะครับ ซึ่งจะเป็นอันต่อไป ส่วนอันนี้นะครับก็คือการละลายหลังหรือเป็นค่า F นะครับ โดยมันสามารถปรับได้ทั้ง Beauty แล้วก็เป็นค่าละลายหลังนั่นเองครับ สิ่งที่ออกมานะครับก็คือผมจะละลายหลังออกไป แต่ว่าภาพนั้นก็ยังมีอาการสั่นไหวอยู่นะครับ ตามที่เราได้ทดลองในการใช้เซลฟี่ในรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อันนี้มันมีตัวเครื่องมือในการช่วยจับดังนั้นเนี่ยมันปลอดภัยอย่างแน่นอน และอันล่าสุดนะครับก็คือในเรื่องของการทำให้ภาพนิ่งโดยการที่มันใช้ระบบของ EIS นะครับช่วยเหลือก็ได้ทำให้ภาพนั้นออกมาค่อนข้างนิ่งอย่างที่คุณเห็นนะครับ โดย จะบอกว่าในรายละเอียดต่างๆนั้นน่ะต่อให้เป็นพื้นที่ที่มีการลากยางมะตอยหรือว่าไม่มีการลากยางมะตอยนะครับ ภาพสั่นไหวมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา แต่ว่าการที่มี EIS ก็จะอุ่นใจมากขึ้น สิ่งที่มันจะค่อนข้างเสียเปรียบในโหมดของ EIS นะครับ ก็คือ ถ้าคุณสังเกตจากโหมดอื่นๆที่ผ่านมานั้นน่ะภาพมันจะครอบเข้ามาหาตัวมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้าหรือกล้องหลังนะครับ
โหมด Time Lapse นะครับของกล้องหน้าก็สามารถที่จะถ่ายได้ทั้งรูปแบบปกติ แล้วก็ยังสามารถเปิดระบบการสั่นนะครับทำให้สามารถที่ทำงานได้ อันนี้ก็คือเราเปิดระบบการสั่นเป็นตัวอย่างให้คุณได้รับชมกันนะครับ
ส่วนอันนี้นะครับก็คือการถ่ายภาพในที่แสงน้อยนะครับ เราจะหมุนให้คุณดูนะครับว่า แสงน้อยจริงๆ แต่ว่าภาพออกมานั้นถ้าเป็นในรูปแบบของการถ่ายที่เราเปิดโหมดกันสั่นเอาไว้นะครับ มันก็ยังเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้สวยเท่ากับโหมดของการละลายหลังนั่นเองครับ โดยการละลายหลังนั้นก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ผมเลือกประมาณสัก 60% นะครับ ก็คือมันจะละลายแบบซอฟต์ไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าภาพที่ออกมานั้นก็ยังคงเก็บรายละเอียดได้ดีอยู่นะครับ เห็นไปทั้งหมดแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่า Infinix Zero 5G 2023 นั้นก็ถือว่าเป็นอีกมือถือตัวหนึ่งที่มีความโดดเด่น แล้วก็มีประสิทธิภาพที่สูงพอสมควรนะครับ ราคาของมันเนี่ยถือว่าเร้าใจมากๆเลย ตอนนี้ผมยังไม่สามารถบอกได้ ผมจะบอกได้แค่ช่วงราคาเท่านั้นนะครับ โดยราคารุ่นนี้พูดเลยว่าไม่เกิน 9,000 บาทครับ ก็ถือว่า Infinix นั้นค่อนข้างที่จะกล้าตั้งราคามากพอสมควร แต่รายละเอียดโปรโมชั่นและอื่นๆ นั้นจะปรากฏขึ้นเมื่อไหร่ รอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ หรือใน facebook.com/biglive บอกซึ่ง ลุ้นกันว่าคลิป Review จะมาวันนั้นหรือเปล่า หรือเราจะประกาศราคาก่อน เพราะว่าถ้าประกาศราคาก่อนนั่นหมายความว่ามันจะมี Review อีกรุ่นหนึ่งโผล่เข้ามานั่นเองครับ ก็รอติดตามรับชมกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็น gadget และเรื่องราวใดนั้นรอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ รวมถึงใน facebook.com/bigglive เช่นเคยครับ